ประทับใจเกี่ยวกับฟินาเล่
แต่งใหม่ก็ที่นี่ใช่ไหม
เออเอ้ย
ไม่หมายความว่าคนอื่นแต่งก็ยังจะแนะนำ
เอ
ใช่ใช่
ที่นี่
อเหมือนเราไง
ใช่ใช่ใช่อ๋ออ๋อพูดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
คือ ประทับใจไม่ประทับใจไม่รู้แต่ว่าทุกวันนี้ใครแต่งงานก็แนะนำต่อมาเรื่อยๆ
จะแนะนำมาที่นี่ใช่ไหม
อืม
แม้กระทั่งครั้งนี้ด้วยค่ะ
คนนี้มาจากอังกฤษนะคะ
อืม
มาช่วยนางเต็มที่
มาช่วยเต็มที่มาช่วยเต็มที่
บินมาเพื่อการช่วยเลือกชุดเจ้าสาวที่ฟินาเล่โดยเฉพาะเลยค่ะ
น่ารักที่สุดน่ารักที่สุด
สมอะค่ะ สมราคา ทุกเม็ด
ใช่
ทุกคริสตัลก็คือ ก็ you get what you pay for ใช่ไหม
จริง
อืม
ใช่
ก็สมน้ำสมเนื้อ
ได้
finale หมายถึงอะไร
จบ
จบ
จบที่นี่ที่เดียว
ใช่ จบ ก็ก็คือเหมือนชุด finale ในแฟชั่นโชว์อะค่ะ เขาก็จะเป็นชุดสุดท้ายใช่ไหม
อ๋อเออ
อืม
เราก็เนี่ยแหละ ชุดสุดท้าย
สุดท้ายที่เราเลือกแล้วไม่ไปที่ไหนอีกแล้ว
ค่ะ
จบ
ทำไมแนะนำแน่นอนค่ะ มีเพื่อนอีกหลายคนที่ยังไม่ได้แต่งก็คือ
ยังมีสาวโสดอีกหลายคน
มาที่นี่เลยจ้าไม่ต้องไปใช่
เจ้าโอ๋ไงนางกำลังจะแต่ง
เจ้าโอ
ใช่ก็คือฉันก็เสียใจมากที่เขาไม่ได้มาเว้ยก็คือ
เออ เออ
แกต้องมาที่นี่ก็คือจะได้ถูกชุด
ตอนมา fitting ตอนมา fitting ให้มาหาพี่ปลา
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ ใช่ค่ะมีค่ะมีมี
ตอนตอน you มา fitting
มีมีมีแนะนำแน่นอน
ก็มาช่วย
นี่คือต่างไปเลยนะหมอว่าจะโอ้สวย
ช่วยให้เพื่อน ช่วยให้เพื่อนได้เลือกของดีๆสวยๆจากพี่
ใช่สวย
แฮชแท็กใช่ค่ะ
ปลา
รู้สึกดีค่ะ รู้สึกว่ามัน
เลือกยากรู้สึกสวยไปหมดเลย
อืมรู้สึก
อันนี้
รู้สึก
ว่า
พูดจริง
ว่าจบได้แล้วเบาใจแล้วว่าได้ชุดที่ต้องการจริงๆไม่ต้องหาแล้ว
เออ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนี้จริง ไม่เครียดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีแหมมีเพื่อนมีเพื่อนสองสาวมาร่วมช่วยด้วยเนี่ยก็ช่วยได้เยอะค่ะ
ส่วนเพื่อนก็รู้สึกภาคภูมิใจค่ะเวลาเห็น
ก็แนะนำถูกที่
ใช่
เพื่อนแนะนำถูกที่ค่ะ เพื่อนก็ใช้ของที่นี่ไงใช่ไหม
ใช่เพื่อนก็ใช้ของที่นี่แล้วใช้ทุกชุดเลยค่ะ
ใน
เออ
ทีมงานน่ารักทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะบริการดีมากมือเบามาก
โดยเฉพาะพี่ปลา
ใช
ใช่
่ แล้วก็แบบเออเนาะแล้วเลือกออกมาแต่ละชุดคือแบบสวย
ราคา อืม
หมดคือตัดสินใจยากมาก ประมาณนั้นใช่
อืมแล้วก็ต้องบอกเลยว่าใจเย็นมากด้วย
<laughs> เพราะว่าดูเราถกเถียงกันพอสมควร
ใช่ เออ
ก็จะมีความงง
ก็มันสวยหมดสวยหมด
เออ ใช่ใช่ใช่
ๆเอออันนี้ that's that's true
ความ ความใจเย็นมันก็ไม่ pressure ด้วยแหละ ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ให้คำแนะนำดีค่ะนอกนอก
อืม
สวัสดีค่ะเชอรี่ค่ะมาจากกรุงเทพค่ะนำเพื่อนมาค่ะ
อืมคอร์นี่ค่ะ เจ้าสาวค่ะ
มินค่ะเป็น
อ่า
bridesmaid และนี่คุณแม่เจ้าสาว
finale ดีไหม ดีค่ะ สวยทุกชุดเลยเลือกยากมากปวดหัว
สวยจริงสวยจริงมีความแบบ
เพราะว่าสวยมากค่ะ
มีความซูแฮมาเอง
ค่ะ เออใช่
สวย
ออลิสามาหมดทุกดีไซเนอร์
ใช่เออ ใช่ ในราคาที่จับต้องได้
จริงไม่ต้องบินไปที่นู่น
โอ้
เออใช่ใช่
เลยเนาะ ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็detail งานดีมาก คือแบบรู้เลยว่าการปักเลื่อมทุกอย่างแบบ งานมือ
มานี่
ตัว quality ของแบบคริสตัลอะไรอย่างเงี้ย
ภูมิใจ
อืม
คือแตกต่างมากจากหลายๆที่นะคะอืมแนะนำค่ะ
อืม เช่าชุด evening gown หนึ่งชุด แล้วก็ได้
กลับมาสองชุด
บังเอิญว่าใช้ ใช้เออชุดแบบ อืมเขาเรียกอะไรอะ
อลังหนึ่งชุด
ชุดอลังหนึ่งชุด แล้วก็ชุดแบบ
ถ่ายรูป
ถ่ายอยู่หน้า backdrop หนึ่งชุดนะคะ ก็เลยจากหนึ่งกลายเป็นสอง
พอเลือกไม่ถูกจริงๆ
ใช่ค่ะ
นอกจากเจ้าสาวแล้วก็ยังให้คำคำแนะนำเรื่อง bridesmaid ด้วย
ใครแนะนำของเพื่อนเจ้าสาวอีก
อ่า
ว่าควรจะทำยังไงให้สวยอย่างเงี้ยนะคะน่ารักมาก
อืมค่ะ
ดี
ขอบคุณมากเลยค่ะ เย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับคุณแม่ปากกลับขอบพระคุณครับขอบคุณนะ
้
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับครับ
ค่ะ
แล้วนี่อยู่อ่านทำไมอยู่อ่าน
แล้วเรื่องพี่ปาต้องไปปักใช่ไหม
อ่านมันก็อ่านในใจแล้วมันก็
เพราะมึงคนเดียวเลยเชอรี่
ต้องต้องออก ต้องต้องออกอยู่ต้องไปออกกำลังกายใช่ไหม
เอ้าก็มันเป็นสิ่งที่ดี
อะไรวะ
ป้ามีนัดไหมคะ
มี
มาแล้ว
อ๋อวิตาย
ไม่ใช่
แป๊บหนึ่ง walk in
แบบแนวเนี้ย
แล้วคุณเข้ามานานแล้วยังอ่ะ
เพิ่งมาถึง
แต่ว่าความแบบความเรียวของคริสตัลก็ไม่
อ๋อ ลูกค้า walk ครับวันนี้มีนัดต่อคิวต่อมาเรื่อยๆทั้งวันเลยฮะ
มีอีกเหรอคะ
มีครับมียาวเลยครับ มีมี
พี่ปลาจ๋าบัตรเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับมาแม่มีอยู่วันหนึ่งพี่ปานัดคิวไปถึงสี่ทุ่ม
My God
ใช่
นี่พี่เปิดได้ทุกวัน
เอาด้วย
มามาน่ารัก
เอานะอ่ะไหนบอกน้ำหวานเอ้ย
เอาเอา ไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าก็ไม่
น่ารักมาก
ไม่น้อง
ใครจ๊ะ
น้องต้องฟังลูกค้าพี่ที่พูดตอนเนี่ยวันนี้ที่มาจองอะ
เออน่ารักน่ารักน่ารัก
นี่ เพื่อนเจ้าสาวมาเป็น
so cute ลูก thank you จ้าเอาลูกเจ้าสาวมันต้องให้พี่เขาเก็บ
เพื่อนด้วย แต่ลูกสาวผ้าทำอย่างที่พี่ปา